สวัสดีครับ พบกับช่องคลังเกษตรฟาร์มครับ วันนี้ก็เกี่ยวข้าวครับ ตากฝนด้วย สังเกตนะครับ ตอนนี้เต็มที่ เต็มที่ครับ เต็มที่ แล้วรถเกี่ยวก็เกี่ยวอยู่กลางทุ่งนานะครับ เจ้าของนาครับ เจ้าของนาบอกสั่งลุย เปียกช่างมัน
ลุยเลย
แต่ราคาข้าวไม่เป็นใจนะครับปีนี้
บ่ธรรมดา
ปีกายนี่ 140 บาท ปีนี้เหลือ 85 บาทครับ โอ้
เขาลง
วันนี้ปอยฝ้ายครับ ปอยฝ้าย ปอยฝ้ายมาเกี่ยวข้าว
ปอยฝ้ายมาด้วย
เอาครับ สนุกสนานครับ วันนี้ปอยฝ้ายมาเกี่ยวข้าวครับ โอ้โห แดงจิตรกรครับ เต็มแล้ว ดูครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ดูครับ เกี่ยวข้าว
ไป ลูกสาวกู กูฟ้อนมึงยัง
เดี๋ยวตัวเขาลูกสาวสิก็
เจ้าจะฟ้อนเหรอ
นี่ลงเฟซเลย เกี่ยวข้าวช่วยนวด เอาลงเฟซ โอ้โหย เจ้ากูไร กูไร น้องกูนะ หายกูนะ
อย่าพาตะกอนเลย ให้ไปทาง
อันนี้พี่ชายผู้จัดการ ธ.ก.ส. นะครับเนี่ย
แสดงว่าสุเจ้าเป็นหนี้ของอันลุงแหงไอ้ไข่เนาะ มากกว่า
เออ กูลงไปขึ้นแล้ว ฟ้อนเลยเพื่อน
ฮ่าฮ่า
พอแล้ว พออยู่ บ่ลืมเนาะ บ่ลืมเนาะ บ่โจ้ โอ้ย เขาบ่โจ้ไป
บ่ได้ทำกันกับน้อง อย่าได้มองใจสาว แต่งกับเขาอย่าว่าบุญ ตอบแทนบุญแทนคุณ พ่อแม่หนุนให้เจ้า อย่าลืมเขาเขาสกุล ถึงพี่ชายว่าบุญ น้อว่าบุญ บ่เคืองคุณ บ่เสียใจ
พี่น้องเอ้ย เราเข้าป่าความยากบ่มี เบิ่งเอาครับ
ขอหลีกทางเธอไป
สุขอยู่ฟ้า เมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่เมืองคน มีแต่กินกับสี พี่น้องเอ้ย
อย่าห่วงใย
น้อน้ำตาย น้ำตาย
เอา สวด
เอา เกี่ยวกัน เกี่ยวกัน เอา
ลิขสิทธิ์ไม่เกี่ยวครับ เราไม่ได้หวังเงินทอง เราทำคลิปสนุกๆ ครับ ลงยูทูบนะครับ พี่น้องเอ้ย ไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ครับ เพราะผมไม่ได้หวังเงินกับยูทูบ ตัวนี้ผมก็พอกินพอใช้อยู่ ขอแค่ติดตามรับชมกันเยอะๆ นะครับ สุขอยู่เมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝนครับ สุขอยู่เมืองคน มีแต่กินกับสี พี่น้องเอ้ย บอสแม่ ครับ วันนี้ชาวนาดีใจครับ ทำนาก็หวังวันนี้แหละครับ ได้ผลผลิตเยอะ แต่ราคาข้าวไม่ดีครับ มาสีแม่นายกครับ ทำนาก็หวังวันนี้ครับ เพื่อจะได้ผลผลิต แต่ราคาข้าวไม่ดีครับ หมาสี่แม่นายก
ฝากถึงนายกด้วย ราคาข้าวไม่ดี
สังเกตไอ้หนุ่มเสื้อแดง นี่ครับ เป็น อันนี้คือ FC แดงจิตรกรนะครับ นี่คือ FC แดงจิตรกร อันนี้ FC อะไรนี่ เอาโฆษณาปุ๋ยหน่อย โฆษณาปุ๋ยหน่อย นาแปลงนี้ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
สุดยอด
ดูครับ ดูข้าว ดูผลผลิตครับ นาแปลงนี้ใช้ปุ๋ยนกตาหางนะครับ
นางลืมอ้ายบ่เสียใจดอก นางลืมอ้ายบ่เสียใจดอก ให้แทนคุณคนเลี้ยงเคียงข้างทอง ขอให้น้องของพี่มีรักอย่าเก็บ
ลิขสิทธิ์ไม่เกี่ยวครับ เราไม่ได้หวังตังค์ อยากได้ก็เอาไปครับตังค์ สนุกเป็นพอ ดูครับ
เมสซี่มา
เอ๊ะ
เมสซี่มา
พ่อบาทก็ ยังเหลือประมาณสองแปลงครับ ประมาณเนี้ย หนึ่งงาน